แห้งเนี่ยกิโลกรัมละสองบาท หลังจากนั้นเนี่ยก็เอามาแช่น้ำสองวัน นะครับอันนี้แช่น้ำสองวันเมื่อคืนนี้ผมมาเอามาขึ้นตอนประมาณสักเกือบห้าทุ่มนะพี่เนาะลงมาเนี่ยประมาณเกือบห้าทุ่มแล้วผมลงมายังมีคนนอนดึกกับผมอีกนะนี่ยังไม่นอนเลยนะเนี่ย <laughs> พี่กำนันยังไม่นอนเลยนะยังถามว่าผมมาทำอะไรอยู่นะครับก็เอาอันนี้ขึ้นจริงๆแล้ววันนี้ยังไม่ควรใช้ควรจะใช้สักพวกนี้ถ้าเอาชัวร์เนี่ยเอาขึ้นมาสักสองวันกลิ่นความฉุนของเขาจะหายไปทำไมเราต้องแช่เพราะว่าถ้าเราไม่แช่แล้วเนี่ยนะครับ ขี้วัวเนี่ยพอถูกความน้ำกับความชื้นเนี่ยเขาจะร้อนเมื่อร้อนเนี่ยไส้เดือนจะอยู่ไม่ได้อ่ะพอได้ขี้ขี้วัวมาแล้ว แช่แล้วใช่ไหม นะ ต่อไปก็เอาบรรจุนี่เรียนขั้นตอนเลยนะ คือที่ให้เรียนอย่างเงี้ยไปเรียนที่นู่นดูแล้วไม่เห็นนะฮะ นำกระมังมาหนึ่งใบนี่กระมังแบบเนี้ยก็แล้วแต่ท่านจะหามาได้ทำไมต้องใช้ลูกขนาดนี้เพราะว่าด้วยวัยด้วยอายุเนี่ยเราไม่ควรยกของหนักจนเกินไปบางคนบอกกระมังใหญ่ได้ไหมได้ถ้าคุณยกได้ นะแต่ว่าลูกขนาดนี้มันจะเหมาะนะครับเหมาะกับการที่เราจะยกจะเคลื่อนย้ายเจาะรู กระมังนี้ต้องเจาะรู นะฮะต้องมาต้องเจาะให้ดูเลยไหมเนี่ย ต้องนะฮะเอาสว่านเจาะเนี่ยนะครับก็เจาะไอ้ทาง มันจะมีนูนกับกับบุ๋มอ่ะนึกออกไหมเอาต้องเจาะเอาทางบุ๋มในน้ำจะได้ออกหมดก็เจาะสักขนาดนี้เจาะสักสิบห้ารูหรือยี่สิบรูก็แล้วแต่ท่านนะฮะเจาะมันให้มันเป็นรูๆก็แล้วกันเพื่อให้ไอ้ความชื้นจากน้ำที่เราลดขี้วัวลงไปเนี่ยให้มันไหลออกไปได้ไส้เดือนเนี่ยปัญหาของเขาแฉะไปไม่อยู่แห้งไปกินอาหารไม่ได้ร้อนไปตายหนาวไปตายเพราะฉะนั้นคุณต้องทำไอ้สิ่งที่จะเลี้ยงเนี่ยจริงๆเขาเรียก bedding ใช่ไหมพี่เราก็ไม่ต้องไปเรียกมันหรอกเรียกเอาขี้วัวใส่กะละมังนี่แหละนะฮะเขาก็บอกว่าคนไหนทำ bedding ได้ดีเนี่ยมันถึงจะอยู่ได้ นะปรากฏว่าของเราดียังขี้วัวนั้นดียัง ดีแล้วเจาะรูแล้วยัง เจาะแล้วก็เอาขี้วัวเนี่ยใส่ลงไปสักค่อนกะละมัง ก็ใส่ลงไปเลย อันนี้เจาะยังเนี่ย ทีนี้ว่าถ้าเราใส่ไปอย่างเงี้ยถามว่า ไส้เดือนน่ะก้อนขนาดนี้มันก็อยู่ลำบากแต่มันชอนชัยได้นะครับ ความชื้นขนาดนี้เลี้ยงไส้เดือนไม่ได้นะครับถ้าจะทำ bedding ของมันเนี่ย ต้องมีความชื้นที่มากกว่านี้เพราะว่าเราลองดูนะครับแต่ว่าเราเอาขึ้นมาแห้งๆอ่าเดี๋ยวได้ลองจับกันอีกรอบ
Bedding คือบ้าน
นะ บ้านบ้านบ้านไส้เดือนนะครับ
Bedding คือบ้าน
ภาษาอังกฤษนั้นที่เรียก
ค่ะ
bedding
ความ
เราก็นึกว่าไอ้ wedding ที่มันจะไปถ่ายแต่งงานกัน
อุณหภูมิประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อ่าอุณหภูมิเนี่ยไม่ร้อนแล้วแต่ว่าความชื้นเนี่ยตอนนี้ให้เพิ่มปริมาณน้ำเข้าไปสักนิดนึงอ่ะให้จับได้แค่ที่แก้วนะพี่ดาแล้วมาคืนผม
แก้ว
เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนเพราะทุกคนจะอยู่จะอยู่กันอีกหลายวันน่ะ
คนอื่นก็อยากจับบ้างอ่ะ นะเดี๋ยวไปเรียนรู้ได้ทีหลังนะคะ
เอา อ่ะอย่างนี้ถ้าอย่างนี้จะได้จับทุกคน ส่งต่อ
พี่แก้วจับอีกทีก็ได้อะ เหมือนกันไหม เหมือนนะ ส่งต่อค่ะ
ส่งต่อส่งต่อนี่
ห้ามกินนะคะ
นี่เอออ่ะทีนี้พอเราเอามาอย่างเงี้ยอ่าสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือคุณต้องทำบ้านมันใช่ไหมพี่ดา เรตติ้งให้มันดีหน่อย
ที่วัวนี่เราต้องชั่งน้ำหนักไหมคะ
ไม่ต้องชั่ง ไม่ต้องชั่งครับเราใช้ปริมาณกะละมังนี่ไง นี่เห็นไหม
ไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้ยินเนาะ
เนี่ย อันนี้ก็ได้ขี้วัวมาเนี่ยเราก็ทำอันนั้นถ้าคุณเอาขี้วัวที่มีก้อนหินก้อนดินเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะ สกปรกนะครับ ได้อันนี้ได้ยัง ได้แล้วพักไว้แค่นี้ก่อน อ่าคุณก็เอาตัวมาใส่ตัวที่จะใส่ลงไปเนี่ยประมาณสามขีด ต่อหนึ่งกะละมังถามว่าใส่น้อยกว่านี้ได้ไหมได้แต่มันก็จะกินช้าลงใส่มากๆได้ไหมได้แต่มันก็จะกินหมดเร็ว ใครมีมากก็ใส่มากเพราะนั้นสามขีดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่พอดีสำหรับกะละมังหนึ่งนะครับพอเขามาอยู่ในนี้หนึ่งเดือนเนี่ยนะครับเขาจะกินขี้วัวเนี่ยที่ผ่านลำไส้นึกออกไหมเราใส่ลงไปสามขีดจะกี่ร้อยตัวก็ช่างมัน นะฮะปรากฏว่าขี้วัวทั้งหมดเนี่ยผ่านลำไส้ไส้เดือนทุกวันเพราะมันต้องกินใช่ไหมนี่อาหารมันนะ แล้วมันขี้ออกมาไหม มันขี้ออกมาเนี่ยมันขี้อย่างเงี้ยแล้วมันวิเศษมาก มันไม่มีการขี้เอาไว้ข้างล่างมันกินแล้วมันต้องเอาขี้มาไว้ข้างบนนี่ครับ มันจะค่อยๆขนของมันนี่คือมันเป็นสัตว์ที่สังคมมากมันจะช่วยขนเวลามันตายมันก็จะขึ้นมาข้างบนมันมาตายให้เราเห็นอีก
พอมันตายเงี้ยพอพอขี้ออกแล้วตาย
ไม่ไม่ไม่ในกรณีที่มันตายสมมติ
สิ้นอายุขัย
อ่ามันสิ้นอายุขัยมันเจ็บป่วยมันไม่สบายเนี่ยมันไม่ยอมตายข้างล่างมันจะต้องมาตายข้างบนเพราะมันเป็นเหม็นเน่าเขา พวกนี้มันรู้มากครับเนี่ยอย่างฟางเนี่ยที่คุณใส่ลงไปเนี่ยที่อยู่ก้นกะละมังเนี่ย พรุ่งนี้เช้าคุณจะเห็นแล้วเนี่ยมันจะช่วยกันขนเอาขึ้นมามันกลางคืนเนี่ยมันมันไม่เอาไว้นะครับข้างล่างเนี่ยที่มันมันจะขนเอาขึ้นมาหมดครับเพราะนั้นเราอ่ะไม่ต้องให้มันทำงานมากเราพยายามจะต้องเอาออกให้มันบ้างพวกใบไม้เนี่ยมันไม่กินแต่มันจะขนขึ้นมานะมันเอามาทิ้งแล้วมันก็กินพอมันกินไปแล้วเนี่ยกินแล้วขี้เลยไหม สมมุติว่าวันนี้วันนี้เราทำคืนนี้ใช่ไหมตื่นเช้ามามันไม่ได้ขี้หมดกะละมังหรอกครับแต่มันขี้ได้ขนาดเนี้ยเนี่ยขี้มันเนี่ยตอนเช้ามาเนี่ยมันขี้ได้ขนาดปลายมือผมเนี่ยหนึ่งกะละมังถูกไหมครับ ขี้วัวเมื่อกี้นี้กิโลละสองบาทผ่านลำไส้ไส้เดือนมาแล้วแปลว่ากิโลละ
สามสิบ
สามสิบคุณจะทำอะไรได้เร็วขนาดนี้ครับชั่วข้ามคืน คุณจะทำอะไรได้เร็วที่เป็นเงินน่ะ
ปล้น
ต้นเร็ว
ที่ไหนฮะ
นะ
ที่ไหนอาจารย์
เร็วไหมเราทำนาเราใช้เวลากี่เดือนสี่เดือนกว่าจะได้ข้าวกิโลละหกบาทข้าวกิโลละหกบาทได้กำไรแค่กิโลละสองบาทมันใช้เวลาสี่เดือน
บ้านพี่กะหล่ำ
ที่วัวธรรมดากิโลละสองบาทผ่านไปคืนหนึ่งคุณได้สามสิบบาท ทำอะไรได้ครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ได้แค่นี้ใช่ไหมถ้ามันเป็นร้อยกะละมังเนี่ยตื่นเช้ามาคุณก็ได้ตั้งหลายกิโลแล้วอ่าร้อยกะละมังเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยคุณได้สักสิบกิโลอย่างเงี้ยวันละสามร้อยอย่างเงี้ยอันนี้ถ้าเราไม่มีเวลาล่ะ ไม่มีเวลาเก็บก็ปล่อยมันไงครับ ปล่อยมันมันก็จะขนขี้ขึ้นมาทุกวันทุกวันทุกวันจนกระทั่งหมดกะละมังถ้าสมมติว่าหนึ่งเดือนแต่ไม่เกินห้าอาทิตย์เนี่ยเขาจะกินหมดเลย พออาทิตย์ที่หกเนี่ยถ้าเราไม่หาให้ที่บ้านไม่มีอาหารให้เขาใหม่เนี่ยไส้เดือนจะผอม แปลว่าไม่มีอะไรกินละ เนี่ยข้อนี้เราต้องค่อยๆคุยดูเพราะฉะนั้นเราสามารถคุยดูด้วยว่าหมดแล้วหรือยังขี้วัวกับขี้ไส้เดือนมันจะคนละชั้นมันจะต่างกันขี้วัวก็เป็นแบบนี้ครับขี้ไส้เดือนก็จะต้องเป็นเม็ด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 ที่มันขึ้นมาให้เห็น อันนี้ดีไหมพอดีเสร็จปุ๊บนี่นะครับ วิธีที่เขาทำเยอะๆเนี่ยก็คือเอากะละมังเนี่ยเอารถมาก็เทสมมตินี่เยอะนะในกรณีเยอะนะก็เทใส่รถใส่รถแล้วก็ไปใส่เครื่องร่อนเครื่องร่อนมันก็ออกลักษณะเหมือนกับที่คัดข้าวของชาวบ้านเราอะไอ้เครื่อง ไอ้ที่เป็นลูกกลมหมุนอย่างนี้นะแต่ว่าเขาไม่ใช้เหล็กเขาก็ใช้เป็นพลาสติกพอเทลงไปเนี่ยมันก็หมุนไปไงครับขี้ไส้เดือนมันก็จะร่วงกาวเลยครับส่วนไอ้ตัวไส้เดือนเนี่ยมันก็จะไหลไปลงทางโน้นเขาก็เอากระแป๋งเนี่ยไปรองแล้วเสร็จแล้วเวลานั้นเขาก็จะเอาตัวมันเนี่ยไปใส่แต่ละกระมังแต่ละกระมังอย่างนี้ทำอันนี้ทำใหญ่ถ้าทำเล็กเราไม่มีเครื่องร่อนขนาดนี้ไม่มีเครื่องร่อนเอามือขวาดได้ไหมครับเนี่ย เอามือขวาดเอาก็ได้รวยแล้วค่อยว่ากันเครื่องร่อนเนี่ยนะฮะ จะไปทำเครื่องร่อนอายเขาบางคนทำเครื่องร่อนเอาเลย เกษตรกรไม่รู้ทำอะไร บางทีอยากจะทำนาซื้อโรงสีมาเก็บไว้ได้ยังไงน่ะ ซื้อมาทำไม รอให้ข้าวมันออกรวงมีเม็ดซะก่อน
ยากครับ
อ่า พอเป็นอย่างนี้แหละเสร็จแล้วเนี่ยให้ตัดเป็นคำถามก่อนท่านคิดว่าท่านอยากถามอะไรบ้างคือไม่อยากให้ถามทั้งหมด
ยากครับ ไอ้ไส้เดือนได้ทุกชนิดไหมครับ
ไส้เดือนได้ทุกชนิดไหมแต่ละชนิดเลี้ยงได้แต่ว่ามันจะใช้วิธีอยู่ต่างกันอย่างเช่นไส้เดือนดินไส้เดือนบ้านเราเรียกว่าไอ้เข้ในอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยไอ้พวกนี้ไม่เหมาะกับการเลี้ยงในกะละมังควรจะเอาไปเลี้ยงในสวนให้มันไปขุดในดินของเราให้เป็นช่องอากาศในนาข้าวได้แล้วถ้าคุณเอามาเลี้ยงนี่มันเจ้าสำราญ นึกออกไหมหนุ่มเจ้าสำราญเอาอยู่ไหม ใครมีสามีเจ้าสำราญนี่เอาอยู่ไหม
พูดให้ตายก็ไม่อยู่
เออไส้เดือนพวกนี้มันก็เที่ยว ฝนตกฟ้าร้องเดี๋ยวมันเพ่นหมดอะกระมังแค่นี้ไม่พอมันขึ้นหรอก ถนนลาดยางมันยังข้ามเลยฉะนั้นไส้เดือนบ้านเราไม่เหมาะ อันนี้ไอ้พันธุ์ที่เลี้ยงอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นพันธุ์ เอ เอฟ เป็นพันธุ์แอฟริกาเขานะครับเขาเอามาเลี้ยงเอามาทำไมไอ้พวกนี้มีมันข้อดีของมันคือกินแล้วขี้ เพราะเราต้องการขี้ไง แต่ถ้าจะเลี้ยงด้วยผักมันก็มีพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งที่เป็นพันธุ์ที่ตะแล่ตัวเล็กๆอ่ะพันธุ์ไทยอ่ะ เล็กๆอ่ะไอ้พวกนี้ชอบกินใบผัก นะก็เลี้ยงด้วยผักมันจะกินผักผักเน่าๆหนอนๆเนี่ยมันชอบไอ้นี่ไม่ชอบนะไอ้เนี่ยถ้าคุณไปเอาผักขยะมาลงอะไรเนี่ยคือมันเป็นสัตว์ที่แบบมันชอบในใน bedding มันเนี่ยคือแบบพิดาบ้านของมันมันไม่ชอบแฉะก็ไม่ชอบแต่มันก็ต้องอยู่อ่ะ นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเลี้ยงขี้วัวเลี้ยงพันธุ์เนี้ย พันธุ์ไหนๆเขาซื้อกันมาพันธุ์ต่างประเทศไง เขานำเข้าพันธุ์นี้ไม่ใช่พันธุ์ประเทศไทยแต่มันอยู่ได้
ที่ผมดู
นะเอาเอาเอาขั้นตอนนี้นะอ่ะมีคำถามอีกไหม
แล้ว เอาน้ำ น้ำเยี่ยว
อืม
มาขายได้
เออ น้ำเยี่ยวมัน
อ่ะขี้มันก็ไปทำปุ๋ย
ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาปลูกผักได้เลย
แล้วก็ ยุ่งยากกว่าวิธีนี้
ข้อดีของขี้ไส้เดือนเนี่ยที่ผมบอกก็คือ
ต้องหาของให้เขา อันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็ได้ผล
ผสมกับดินไหม ก็คือต้องผสมกับดินจริงๆแล้วตารางเมตรหนึ่งเนี่ยใช้อยู่ประมาณสักครึ่งกิโลกรัม
ก็ทำมาได้ เป็นเงิน เงิน เงินหมื่นแล้วนะ
หรือหนึ่งกิโลแต่อย่างบ้านผมว่าผมทำเองถ้าเรามีทำเองทำใส่เยอะๆอะดีแต่เปลือง
อืม
แต่ถ้าคนเขาซื้อไปเนี่ยเขาก็จะใส่ประมาณสักตารางเมตรละครึ่งโล
ถ้าเราทำการตลาดจะขายให้ใคร
จะขายให้ใครขายให้ตัวเองก่อน เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่ของกินพอนึกออกไหมถ้าเป็นเกษตรกรเนี่ยปริมาณที่เราใช้ปุ๋ยกันวันนี้เราใช้เยอะเหลือเกิน พอนึกออกไหมครับขณะนี้เนี่ยในปีแรกๆเนี่ยผมเชื่อว่า ท่านยังไม่พอใช้หรอก อย่างที่เนี่ยเราเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยเราคาดว่าอีกปีหนึ่งจะมีขายหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
แล้วซื้อสายพันธุ์ไหมผู้ใหญ่
ก็ทั่วไปเดี๋ยวนี้มีฟาร์มเยอะแยะเข้าไปใน Google ก็เยอะแยะเลยแถวบ้านพวกเราเนี่ยเขามีคนเลี้ยงอยู่เยอะแยะลองไปควานหา นครสวรรค์นี่เพียบ
ใช้ขี้หมูแทนได้ไหมคะ
อะ
ใช้ขี้หมูแทนได้ไหม
ได้ครับขี้ได้ทั้งทุกที่
เออ
ก็ได้
เรา
อะไรอ่ะต้องอย่างอื่นแทนที่ต้องระบุมาเดี๋ยวเกิดไปเอาก้อนหินมาแทนกัน
อืม
จะอะไรเนี่ยคือผมใช้คำว่ามูลสัตว์นะครับ
อืม
อ่ามูลสัตว์
ขี้หมูขี้ไก่
ได้ทุกขี้ยกเว้น
ได้ทุกที่ขี้เกียจ
ขี้เกียจ
วีนา
สมมติว่าถ้ามีข้อดีแล้วต้องมีข้อเสีย มีอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ทีละคนก่อนนะวีนา
ปกติก็มีข้อดีมันต้องมีข้อเสียเหมือนเหมือนปุ๋ยเคมีอ่ะเอ่องามใบแต่ว่าดินเสีย
อันนี้ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือหนึ่งคือเราต้องมาเลี้ยงแล้วก็ต้องผลิตเองแล้วอีกอย่างนึงก็คืองามช้าอย่าไปเชื่อใครนะครับว่าขี้ไส้เดือนเนี่ยเป็นปุ๋ยชั้นดีชั้นเลิศเนี่ยไม่จริง
ถามเรื่องฉี่
มันกินอะไรเข้าไปครับเนี่ยไส้เดือนกินอะไรเข้าไป
ถามเรื่องฉี่ด้วยเรื่องฉี่
กินขี้วัวขี้วัวมีธาตุไนโตรเจนอยู่เท่าไหร่
เขารู้ว่า ขายฉี่ไส้เดือน
ประมาณสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือสองเปอร์เซ็นต์
ถามเรื่องฉี่ด้วย
มันไม่ได้วิเศษในขณะที่กินขี้วัวไปแล้วขี้มาพรวดเนี่ยไนโตรเจนขึ้นเลยนะ
ที่เขาว่ามีฉี่ อุ้ยลูกแม่
หลายคนเนี่ยกำลังเข้าใจผิดเพราะว่าคนที่ให้ข้อมูลเนี่ยกลัวจะขายไม่ได้ก็บอกว่าแกอย่าไปใช้เลยเคมีอ่ะมันไม่ดีหรอกเอาขี้ไส้เดือนไปเนี่ยงามงามงามยังไงมันก็สู้เคมีเขาไม่ได้ แต่เคมีมันมีผลตกค้าง ข้อดีของมันก็คือมันเป็นอินทรีย์ แต่มันไม่งามทันใจอย่างที่เราเห็น เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มทำตั้งแต่เล็ก ๆ อย่างเช่นปลูกผัก ก็ใส่ตั้งแต่วันแรกที่ปลูกเลย อย่างเงี้ย แล้วก็ห้าวันก็ใส่ครั้งหนึ่งอาทิตย์นึงก็ใส่ครั้งก็โรยมันไปเรื่อย มันก็งามอย่างเท่าที่เห็นเนี่ยพอใจไหม แต่ยังสู้เคมีเขาไม่ได้ใช่ไหมเคมีมันต้องไฟบิดเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นข้อเสียของมันเนี่ย ผมไม่มีอะไรหรอกนอกจากการที่เรามันต้องมาดูแลแล้วมาเลี้ยงมัน แต่มันผลิตเงินให้เรา นะผมยังไม่เห็นข้อเสียของมันเลยนะ นะในวันนี้นะฮะ